สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำคลิปคิตตี้จัง Channel ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่า คลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลค่ะ เพราะคิตตี้จัง Channel ไม่สามารถโน้มน้าวจิตใจให้ทุกคนที่รับฟังรับชมแล้ว ต้องเชื่อหรือทำตามนะคะ เป็นแค่แนวทางชี้แนะที่ว่าทำแล้วดีขึ้นค่ะ ชีวิตดีขึ้น เลยอยากเอามาเผยแผ่เป็นวิทยาทานและเป็นธรรมทานต่อไปนะคะ คลิปนี้สำหรับใครหลายๆ คนที่เป็นหนี้สินที่มีการเงินย่ำแย่ ต้องเข้ามาฟังคลิปนี้กันเลยนะคะคิตตี้จัง Channel จะมาบอกเคล็ดลับวิธีการทำบุญ เพื่อแก้ปัญหาหนี้สินรุมเร้าสำหรับคนที่มีการเงินย่ำแย่นะคะ เพียงแค่เตรียมเหรียญ10 บาทจำนวน1เหรียญ เหรียญ5 บาทจำนวน1เหรียญ และเหรียญ1บาทอีกจำนวน3เหรียญนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบในมือของคิตตี้จัง Channel เลยนะคะ รวมเป็นเงินทั้งหมด 18 บาทนะคะ การที่รวมจำนวนเงินแล้วให้ลงท้ายด้วยเลข 8 นี้ หมายถึงศาสตร์ทางการเงินของจีนนะคะ ถือเลข 8 เป็นเลขมงคลเกี่ยวกับการเรียกเงิน เงินทองต่างๆค่ะ เหรียญทั้งหมดนี้ต้องใช้มือข้างซ้ายทำนะคะ ใช้มือข้างซ้ายทำแบบนี้นะคะ แล้วก็กำไว้แบบนี้นะคะ ให้กำไว้แบบนี้ ให้ตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูป หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ ถ้าหากไม่มีหิ้งพระก็ให้เราระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยค่ะ พูดว่าข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลของเรานะคะ หากเคยเปลี่ยนชื่อ ให้เอ่ยชื่อเก่าของคุณด้วยนะคะ กล่าวแบบนี้เลยนะคะ หากมีกรรมเคยโกงยักยอกทรัพย์ของผู้ใด จะด้วยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม จะระลึกถึงได้ หรือระลึกถึงไม่ได้ก็ตาม ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงมาเป็นพยานว่าข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ขอให้เงินที่อยู่ในมือของข้าพเจ้านี้ ได้ชดเชยหนี้กรรม ที่ติดตัวข้าพเจ้า มาและขอให้ข้าพเจ้าได้หลุดพ้นจากหนี้กรรมนี้ และ ขอเปิดทางให้ข้าพเจ้ามีเงินไหลมาเทมาด้วยเทอญ เสร็จแล้วให้เรานำเหรียญทั้งหมดในมือนี้นะคะ ไปใส่ตู้บริจาคที่วัดนะคะ เหรียญในมือ18 บาทนี้นะคะ ให้เอ่ยว่า ข้าพเจ้า ขอใช้หนี้จากความผิดพลาดของข้าพเจ้า ครั้งที่หนึ่งนะคะครั้งแรก ที่เราทำนะคะ ให้เราบอกแบบนี้เลยนะคะ ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอใช้หนี้จากดวงชะตาของข้าพเจ้าที่พลิกผัน และครั้งสุดท้ายคือครั้งที่สาม ตอนหยอดตู้บริจาคให้พูดว่า ข้าพเจ้า ขอใช้หนี้ที่เกิดจากกรรม จากเจ้ากรรมนายเวร เมื่อทำครบ3 ครั้งแล้วเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเปิดหนทางให้คุณได้เจอโอกาสทางการเงิน และ จะช่วยเหลือให้คุณหมดหนี้หมดสินการเงินของคุณจะไหลมาเทมานะคะ การที่นำเงินเหรียญ18 บาทไว้ในมือนี้นะคะ ให้ทำ3 ครั้งนะคะ ติดต่อกันเป็นเวลา3 วันค่ะ การคุยเคลียร์หนี้ ผ่อนปรนการจ่ายหนี้แต่ละอย่างจะง่าย เมื่อคุณขออโหสิกรรมในครั้งนี้แล้ว การพูดคุยกับเจ้าหนี้นะคะจะง่ายขึ้นจะทำให้เจ้าหนี้ใจอ่อน และหนี้สินของคุณก็จะทุเลาเบาบางลงไปนะคะเมื่อมีการแบ่งจ่ายแบ่งใช้หนี้ไปเรื่อยๆนะคะอย่าลืม ข้อนี้สำคัญเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าการทำงานหาเงินมาได้ในแต่ละครั้งของเงินเดือนออก ได้เงินมาใช้หนี้ คุณอย่าใช้หนี้จนหมดตัว จนเราเองนั้นทุกข์ไม่มีเงินใช้นะคะเพราะการที่ไม่มีเงินใช้ครั้งนี้จะทำให้เราจะต้องไปหยิบยืมไปคว้าเข้ามาเป็นร้อยละ10ร้อยละ20อีกก็จะเป็นหนี้ไปอีก ให้เราแบ่งกินแบ่งใช้ แบ่งผ่อนจ่ายทยอยหนี้บ้าง เท่านั้นนะคะเดี๋ยวก็จะทุเลาเบาบางและหมดไปเองค่ะ ลองทำดูนะคะ คิดตี้จังเชื่อว่า คลิปนี้ง่าย หลายๆ คนทำได้ค่ะ สิ่งที่ขาดและลืมไม่ได้เลย ก็อย่าลืมกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะหมั่นดูแลปรนนิบัติให้ดีค่ะ เพราะการกตัญญูกตเวทีในครั้งนี้ จะทำให้คุณมีชีวิตการเงินการงานรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดจัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆ ได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิดจัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ